เป็นเจ้าของเจ้าเสียบ่พ่อ
เออ อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งไปนะ
น้องกล้องให้ครูหมอนเลย
ฝุ่นเยอะมากเลยนะ
อย่าใกล้กันแล้วไม่ชิงยำกันจู เข้าไปที่เต็นท์กัน
อันนี้เป็นมูไปหน่อยดิเนี่ย
ใส่
ใส่แว่นตา
ใส่แว่นบ่เอา
แกงหน่อใหม่มาให้
อ๋อหมูอีหลีเห็นบ่
แม่นมูเรียน
รุ่นเดียวกันล่ะ พี่หมอนถือให้หน่อย
เอาถ่ายทีละคนอย่างนี้แบบคู่ไหนแม่จู
เอา
ว้าว
แม่อะไรนะ แม่เจิด เจิดจันทร์เยอรมัน ป้าเจิดจันทร์
ป้าเจิดจันทร์
การชัย
ป้าเจิดจันทร์นะจ๊ะ
ป้าเจิดจันทร์เยอรมัน
จากเยอรมนี
เอ๊ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองแช็ค
เรียบร้อยค่ะ
ไปอีกแล้ว
ปังปังลูก
ไปกินเขาก่อน
เออ
ฝากพ่อการชัยมา
จูดี้
ไปกินอยู่มืดมือ
กระเพาะปลา
มาแล้วหมาแล้วครับผม ป้าเจิดจันทร์จากเยอรมนี
เปิดกล้องเข้าไปเลยจ้า
ไปเลยลูกไปเลย
คอยหมักร้องเพลงมันจะได้
พี่แล้วพี่แล้วพี่
มีไฟ
ผู้หญิงมานี่ ฮะ10,000ป้าเจิดจันทร์จากเยอรมนี
มันหยุดแม่
เออเรา78แล้วเลย เออ
ได้หรือยังคะคุณแม่รอนานแล้วค่ะแม่บอกแม่กินแล้วเปล่าแม่ลูกแม่ก็จะเปล่าไปนานแล้ว เรียนเชิญไปก่อนค่ะด้านนี้เลยค่ะไฟไลน์นะคะซ้ายมือนะเห็นไหมคะขวามือนะคะวันนี้ค่ะอยากใช่จากแม่ด้วยนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวน้องก็หยิบมาให้
ความใฝ่ฝันของฉันฉันก็เห็นไปเลย
อ้าวเอามาชุดเดียว
ก็ติดตามตั้งแต่วันแรก
สวยมาก มีบุญหลายได้ไทยเป็น
คุณแม่ลองแบบมาดูกันนะคะ
มีบุญหลายเด้ นักร้องเพิ่น
เอาไปไหนคุณ
ติดตามเป็นเพื่อน FC
แม่มาแม่
ไม่ใช่แหลมแหลมเป็นสักไหนกัน
ขนาดมาเร็วปักลาหน่อย
อันนี้นี่นี่
ไม่แหลมบ่เห็นบ่มี
ถ่ายมาถ่ายกันเสียนนท์
เสียนุ่นอีกแล้วจากเสียนุ่นอยู่ใส่อยู่
พอการใช่ดีนี่แม่นี่
หาแดกดัก บ่ทายดอกเฮาเสียนุ่นพะนะ มา
เสียนนท์ เสียบ่แม่
เรียนเชิญนะคะท่านใดสนอกสนใจจะ
โอเคขอบคุณครับ
ของเรา
ขอบคุณเสียนนท์นะครับ
ได้นะคะ มีสินค้า
โอ้คนเยอะมากนะวันนี้
3 ถุง207 บาท ค่ะ3 ถุงนะคะแล้วก็ขอปัด3 ถุงนะคะแถมผ้ากันเปื้อนด้วย แล้วก็เอาปัดมาเพิ่มอีก 1 ถุงนะคะจัดเซ็ตมาเพิ่มให้อีก1
มี M150 ไหมวันนี้ อยากมั่วเนาะ
เซตด้วย อันนี้คือไหนคุณแม่เอาเป็นเซต235ใช่ไหม หรือว่าเอาตัวไหน
วันนี้ถือว่ามาบ้านแม่หน่อยนะครับ บ้าน ฮะ
เอาผู้ใดจะรับยกมายกมือด้วยค่ะเอามายืนรอทานนี้ด้วยค่ะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดสนใจเดี๋ยวหนูขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์นะคะคุณแม่รอแป๊บนึงเดี๋ยวหนูให้น้องตรงนี้วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าไฟไลน์กับเรานะคะหากไม่มีทุกท่านกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ฝากไว้เลยนะคะใครที่ซื้อตอนนี้ไม่ทันเรามีบูธอยู่ทางด้านนู้นไปซื้อด้านนู้นได้เดี๋ยวตอนนี้หนูไปจัดของแป๊บนึงขอขอบพระคุณทางไมค์กลางด้วยพ่อหลอดนะคะที่ให้เราเพื่ออำนวยเสียงประชาสัมพันธ์ค่ะ
ไผ คอยบอก 71 71 70 ได้วีรพงษ์ เปลี่ยน มั่ง โอ้พี่น้องครับผมโอ้
เดี๋ยวหน้าเวทีนะจ๊ะเดี๋ยวน้อง ตอนนี้เลยจ้ะ
ไปไปลูกไป
หน้าเวทีนะครับแม่ครับ
อ่ะเกินแล้วลูกเกินเลยเออ
ต่อป้า หนึ่งสองแชร์ไปเร็ว
เดี๋ยวหน้าเวทีนะ
เดี๋ยวบอได้ไป
ได้
<laughs>
บอได้ซ้ำ
เบิ่งให้น้องแน่พี่หมอน
ได้แล้วบ่
บ่ โอ้ เมื่อยแล้วล่ะ ลอยขาแล้วล่ะ เมื่อย
พออีตาเล่าเนี่ย ว่าปวดอะไร
นี่ก็ปวดคือกัน
ปวดอะไร
ปวดขับรถหลาย
พี่น้องขาหนวดอีพลอยพี่ตาค่ะ
โดดขึ้นคอ วางภูพัน
แม่หน่อยหน่อยกินอะไรยังคะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เฮ็ดมาเลย Thank you so much คันว่าเขามาเต้นนะ
ฮะ
ข้อยกินอยู่เมิดมื้อ
คันว่าเขามาเต้นนะ
เขาป่นปลาดุกเอาผักกะเดาเอาหยังมาให้เต้
ปลากระเดาแซ่บแซ่บแม่หน่อยปลากระเดา
ผัก ข้อยกินอยู่เมิดมื้อจักแจ่วบองจักส้มผักแซ่บแซ่บ
เจ้าเป็นผู้สร้างเล่าเนาะในคลิป
เออ เราเอามาให้
เราก็ให้อีหลีเราก็ดีอยู่
เออ ดีแต่ว่าเรา
ดีจะเรื่องไหน
คนบักหลายเนาะ
หลาย
ฮะ
หลายไม่หลายอีหลีแม่หลายหลาย
ไปเบิ่งคลิปเจ้าเป็นไก่ไล่เบิดแล้วไป
ว่า
ไล่เบิ่งเด็กในคลิปพอยุทธจะเศร้าว่าใครเป็นไผเลย
บ้านม่วงบ้านตะกร้าบ้านโพน
เนี่ยโรงเรียน
ไปทำการบ้าน
มาเต็ม
แม่หน่อย
มาอย่างดี
แม่หน่อยเรียนอยู่โรงเรียน
เออว่าเราสอบ
จะจบปใด
จบป.6
ป .6
ไปทำการบ้านมาอย่างดีแล้ว
มือรุ่นห้องบ่ต้องโทรบอกทางเลย
ข่อยย่างมาจากโรงพยาบาลผลย่างมาตอนนั้น
เอาบ้านเจ้าอยู่ในเมืองบ่เดี๋ยวนี้
มาที่สัมภาษณ์หน่อยมาที่นี่
ย่างมาจากโรงพยาบาลย่างมาโรงเรียนนี่
เออๆๆบ้านเจ้าอยู่ในเมืองบ่
สาว
แมน
เอา
สวัสดีผู้สาววานอน
อยู่เขตสุขา
ข้อยนึกว่าเจ้าอยู่แบบบ้านนอกแบบ
อยู่เขตสุขา
ใต้ตะเกียงใต้หยังพู้นน่ะ
คนกลางเมืองนะครับเกิดอยู่หลังโรงพยาบาลครับเจ้าเคย
แหม
หน้า
ได้ยิน
หลังจัง
โรงพยาบาลหน้า
เพลงนั้นบ่
ใดอยู่
โรงพยาบาล
ผีโลงเย็น
นา
ผีโลงเย็นผี
ผีโลงเย็น
พ่อว่าผิดอยู่หน้าโรงพยาบาล
โลงเย็น
เออมาแล้ววัน
อ๋อเอาหน้าโรงพยาบาล
แม่นจ้ะ
ผมว่ามันผีโลงเย็นกับวังซั่นน่ะ เราอยู่ด้านหน้าอยู่อันด้านหน้ากับฝั่งนี้ตัว
ด้านหน้าก็ฝั่งนี้ไง
บัดนี้ บัดนี้อันผู้ใดอยู่เรือนบัดนี้
ป้ามีแต่ป้าพ่อแม่
อ๋อป้าที่ไป
เฮียนหลังเก่า
เสียเบิดล่ะ
ที่
นี่เฮียนพ่อเฮียนแม่เลยติ
เพื่อนพ่อเพื่อนแม่แม่หน่อยแม่หน่อยเป็นคนทุกข์ได้จ้ะแม่หน่อยบ่มีเฮือนเบิดพ่อเบิดแม่เฮาก็บ่มีแม่นบ่เฮาก็ต้องปรับตีนเก็บหาเอาเอง
อืม อ๋อก็แยกย้ายกัน อืม
แม่นเพราะพ่อแม่เฮาบ่ได้มีให้
บ่ เฮียนพ่อเฮียนแม่คือบ่มีเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแต่กี้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่หน่อยก็อาศัยอยู่นำป้า
อื
ป้าเพิ่นบ่มีแฟนเพิ่น 70ล่ะ
ม อืมๆ
สิเข้า70แล้ว
แล้วก็เหลือยังอยู่
ยังอยู่จ้ะ
ว่าแต่แม่สิล่ะ
เฮือนหลังน้อย
คันบ่ถามกันก็บ่รู้เด้
บ่ถามก็บ่รู้เดะเป็นหยังอั่นแม่น้อยคือบ่เมือเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยัง
แม่หน่อยบ่มีบ้าน
มันบ่มีบ้าน
บ่มีบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่มีพ่อบ่มีแม่
เออ
พ่อแม่บ่มี
เสียแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวนี้คือเหลือญาติเนาะ
มีอยู่จ้ะพ่อแม่แต่ว่าเพิ่นเสียแล้ว
บ่ก็เอาก็ว่าเดี๋ยวนี้
อืม
จ้ะ
ล่ะ
อืม
เออตั้งแต่ข่อยเดี๋ยวนี้แม่ข่อยบ่ยังข่อยก็จักสิไปยามไผ
แม่ยัง
เออ
เราคือกัน
อยู่แต่พ่อบ่ยัง
พ่อบ่ยัง
<laughs>
บัดนี้ของผมนี่ก็ยังมีเฮียนอยู่เด้ครับก็สิเว้าแทนแม่หน่อยเด้ผมยังมีเฮียนต้องกลับไปเบิ่งความเก่าความหลังเนาะเอออย่างน้อยๆก็เฮาไปเฮียนเฮาก็นอนเฮียนเฮาเด้แต่แม่หน่อยไม่มีบ้านนอน
อืม
แม่หน่อยไม่มีบ้านเพราะว่าบ้านขายหมดแล้ว
นั่น เออไม่มี
ใน เนื่องที่จากฐานะเฮาบ่ดีแม่น
อาๆ
แม่น
บ่เฮาก็ต้องแบบ มันบ่มีเฮาก็ต้องหาเอาเองจังซี้นะแม่หน่อยก็เลยออกจาก วานอนนี่ตั้งแต่อายุ14ปีเพื่อที่ไปหาเงินอยู่กรุงเทพ
อา
แม่หน่อยต้อง
อืม
แม่หน่อยก็เลยจำไผบ่ได้
ดิ้นรนตัวนี้ ดิ้นรนด้วย
ญาติพี่น้องแม่
แม่นบ่
ตัวเอง
หน่อยหลายใด
ต้องถามถึง
โอ้
นามสกุลเท่าอุดมเกือบทั้ง
ทั้งอำเภอ
อำเภอ
แม่นเพิ่นว่า
แต่แม่หน่อยลงกลับมาลงสสได้เป็นเอา
แต่ว่า
ญ้อนว่าหยังญ้อนว่าหยังพี่น้องหลาย
ย้อนนามสกุลหลายพี่น้องหลาย
<laughs>
พี่น้องหลาย
โอ้สุดยอดสุดยอด
อีหลีเอาอีหลีชีวิตคนเฮามันก็บ่นั่น
สมว่าเลาเป็นโฆษกนะเลาเว้า
บ่
แต่
เป็นเนาะ
ได้ถามเราอีหลีเอาได้ถามจากใจเลยก็คือทำไมถึงแม่หน่อยถึงไม่กลับบ้าน
ไม่เคยถามเหมือนกัน อืม
หลายคนถาม
อา
ผมก็ถามคือกันมื้อนี้ก็เลยได้
อืม
แม่หน่อย
ถามว่า
แม่หน่อยก็ลอยกลับอยู่แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้ออกสื่อแม่หน่อยลอยกลับอยู่แม่นไปหา
เออไปหาป้าจั่งซี้เนาะ
หาญาติผู้ใหญ่
ป้าแม่นจ้ะแต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้ถ่าย
ข้อยในความคิดข้อยว่าเอ้าเลาอยู่บ้านหยัง
เออเฮียนเราอยู่ไสเราคือบ่มานอนเฮียนเรา
เลาอยู่พู้นอยู่ อาจสิออกอำเภอไปจัก5โล10โลจั่งซี้นะแต่มันบ่แม่น
นี่จ้ะอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆย่างแม่หน่อยย่างมาเรียนกับโรงเรียนแม่หน่อยก็เรียนอยู่นี่ล่ะ
หน้าโรงบาล แต่กี้คือสิเป็นทางแดงเนาะ
บ่ค่ะมันก็เป็นทางลาดยางอยู่หรอกแต่ว่า
ทะลาดยางแล้วบ่อ๋ออ้าว
แบบ
นี่นะครับ
มันบ่เจริญปานนี้น่ะนะมันบ่ทันได้มีไฟแดงบ่ทันได้มีสะพานลอยบ่ทันได้มีตึกอิหยังตรงนี้มันยัง
อืม
คัน 14 ปีบ่ต้องถามถึงดอก
ว่า
แม่นตอนนี้ 43แล้ว
ว่าหมู่พวกสิเป็นจั่งใด
แสดงว่า 30 ปีล่ะ ออกจากนี้ออกไป 13 ปี
แม่น
13 14 ปีป๊าด 30 ปี
แต่ว่าก็มาอยู่แต่ว่าก็มาแบบไปๆมาๆ
ก็ไปๆมาๆมาเล่นมายาม
แม่นจ้ะ
ซื่อ
มันก็จะเป็น
มายาม
ๆนะ
วัยเดียวกันจั่งสิทักกันเนาะ
อืม
วัยเดียวกันเป็นเด็กน้อยนำ
แต่หมู่ก็ทักอยู่หมู่ส่วนหลายก็ทักอยู่แต่จำเขาบ่ได้เพราะว่าเราไปตั้งแต่ป .6 เนาะ
แม่น หน้ามันก็เปลี่ยนไปเดะคนเนาะ
ป .6 ก็ตั้งแต่ป
10 13 12
ี พ.
ป .6
ศ. 35
ออกจากบ้านตั้งแต่ ป.6 พู้น
ประมาณแต่ป.6
ป.6 ป.6 35 บัดนี้
พ.ศ. 35
หมู่เพิ่นก็ได้ดีเบิด
ข่อยก็มาอยู่สาวน้อยพอดี
อืม
อือ
เลาออกโรงเรียนข่อยมาอยู่สาวน้อย
เอา ตามนั้นพี่น้อง
แต่อยู่เดี๋ยวนี้ข่อยยังบ่ทันรวยซ้ำเลาบัดเนี่ย เนี่ยล่ะคือปัญหาบัด
เดี๋ยวก็รวย
เออ
วันนี้ข่อยสิไปอาศัยนอนเรือนเลาเด้บัดนี้
เดี๋ยวก็รวย
จักไผสิอาศัยไผล่ะ
เออ เอา
เบิ่งเลาเว้าแหน่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
บ่อีหลีมันนี่คือวาสนาคนเรามันสิ้นชะตา
เจอกันใหม่ครับ พี่น้องตามนี้นะครับ
เนาะบางเทื่อ
พี่น้อง
เราก็ตกใจกับโชคชะตาเนาะมองย้อนหลังบางครั้ง
ตามนี้นะครับฟังไว้ครับสวัสดีครับผม